ครับ มาใหม่อีกแล้วนะครับ เก่ายังอยู่ใหม่เข้ามา ดูกัน ครับตัวนี้เป็น Shimano Erlex นะครับ เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสองตัวนี้สภาพพอกันเลยนะครับ รอกหรูหราหมาเห่ากระเบื้องเคลือบอีกแล้วนะครับ มาดูกันทีละตัวครับผม สภาพเป็นไง ให้ดู เดินถือไปตีเหยื่อ เนี่ย สะดุดตาแน่นอนครับตัวนี้อ่ามาดูตัวนี้กันบ้าง สภาพพอกันครับ รอก ตัวนี้ made in Malaysia นะครับมันเป็นมาเลเซีย เออเล็กรุ่นนี้น่าจะผลิตมาเลยแต่ผมยังไม่เห็นผลิต Japan เลยนะ ได้มาหลายตัวก็ยังเห็นเป็นมาเลเซียอยู่นะครับ ดู ดูเป็นไงหมุน ว้าพัดลมชัดๆ <laughs> สองตัวเปรียบเทียบกัน พัดลมไหม เหมือนกันครับพัดลมเหมือนกัน นี่เดินหน้าถอยหลังได้ นี่ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติ อ่า โอ้มันหมุน หมุนไม่หยุดเลย นี่ ครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกติ เอามาดู แผ่นเบรกกันหน่อย เกลียวยาวนะครับ โอ้โห ยาวมากเกลียว นี่ คลิกเสียงเป็นสปริงดีดครับสปริงดีดแผ่นเหล็กนะครับไม่ต้องกลัวหักเล่นไปเลย แกนนี่ แกนสั้นขนาดใหญ่ๆป้อมๆครับ ดูแผ่นเบรก เริ่มเทิมจะเต็ม รูสปูลอยู่นะครับเบรกใหญ่นะครับเบรกใหญ่ทำให้มันแน่นหนึบครับ เบรกใหญ่ คลิกเสียง นี่เป็นไงคลิกเสียง เบรกดูเบรกกันดูเบรก นี่เป็นไงนึบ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  นึบนึบละเอียดนะครับเบรกนี่แบบปรับได้ละเอียดมากครับไม่ใช่ว่าเบรกแล้วปึ๊กอยู่เลยนะครับ นี่ค่อยๆเข้าไปครับเบรกง่ายยังได้เยอะนี่ อ๋อมือสั่นแล้วครับพอก่อน หน้ารอกเป็นไงหน้ารอก สองตัวเนี่ยผมเช็คให้แล้วสภาพเท่ากันหมดเลยนะครับระบบเบรกระบบหน้ารอกอะไรนี่ ก็จะรีวิวไปตัวเดียวเลยนะครับนี่ หน้ารอกแข็งแรงครับ roller เป็น ชุบไทเทเนียมมานะครับ roller ใสๆเลยนะครับ สภาพ แกนเสียบนะครับเป็นแกนเสียบซ้ายขวาเปลี่ยนสลับซ้ายขวาได้นะครับ ดูกันสักหน่อยเดี๋ยวจะ ไม่เชื่อกันครับนี่ หรูหรามาเห่าครับ เสียงนี่จิ้งหรีดเลยครับ เบรก ปกติทุกตัวครับใช้งานก่อนส่งมอบผมเช็คให้หมดแล้วนะครับสำหรับลูกค้าผม มีตัวตนครับไม่แหกตาไม่ย้อมแมวนะครับ สภาพ สวยงามหรูหรามาเห่าออกแบบดีไซน์ มีรู มีรูซะด้วยไหม ไหม มัน เอามานั่นแล้วแสงมันตกกระทบแล้วมันค่อยจะปรับโฟกัสได้นะครับ มันเงาเกิน ริ้วรอย โอ้ เอาไปคู่นี่บอกว่าโอ้ไปหามาจากไหนเลยนะครับสองตัวคู่นี่วางเทียบกันนี่สภาพเหมือนกันนี่ เขาบอกซื้อมาล็อตเดียวกันหรือเปล่า <laughs> สภาพ สวยงามครับเหมาะกับการตีเหยื่อปลอมหรือจะตกหน้าดินก็ได้นะครับ
ใครก็ได้
หน้าดินสวายผมว่าได้ยันสวายบ่อครับกำลังมันเยอะ สวายแข่งนี่ ได้เลยครับผม
เหมือนเห็นไหมคะถ้าสมมติว่าเราไม่มี
เป็นเบอร์เบอร์พันห้าแต่จริงๆตัวเท่ากับเบอร์สองพัน เกือบสามพันเลยนะครับ
ถ้าสมมติเราไม่ได้มารักษา หรือว่าไม่ได้มาเร็วขนาดนี้ค่ะก็สามารถที่จะ lead up ไปอย่างอื่นได้
ครับฝากไว้อีกหนึ่งผลงานเพลงกับหนึ่งกระเบื้องนะครับ กับ Shimano Errex เบอร์หนึ่งพันห้าครับผมฝากไว้ครับ